ไม่ค่อยแนะนำที่จะสวิชไปใช้ในกลุ่ม Retinol ที่เป็นฟอร์มสกินแคร์นะ เพราะว่าเรามาถึง Retinoid แล้วว่าใช้ฟอร์มยามานานมากผิวดีขึ้น แต่รู้สึกยังไม่สุด อยากเปลี่ยนไปใช้ฟอร์มสกินแคร์จะดีกว่าไหมคะ อันนี้คือกลุ่ม Retinol แล้วก็ Retinoid ถ้าเป็นฟอร์มยา มันคือกลุ่ม Retinoid เนาะ แต่ถ้าเอามาใส่ในสกินแคร์มันก็จะเป็นกลุ่ม Retinol มากกว่า ทีนี้จริงๆแล้วอะในกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A อะตัวที่ประสิทธิภาพดีสุดก็คือกลุ่มของทางยาก็คือ Retinoid ซึ่งก็จะแลกมาด้วยเรื่องของการระคายเคืองผิวที่มันมากกว่า อย่างในกลุ่มสกินแคร์เขาก็จะลดเรื่องของการระคายเคืองได้ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับกลุ่ม Retinoid ดังนั้นจะต้องใช้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่า ถึงจะเห็นผลชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟอร์มยามาอยู่แล้ว รู้สึกว่าผิวดีขึ้นแล้ว แต่ว่าอยากให้ผิวดีขึ้นกว่านี้อีกอะเราควรจะทำยังไง ถ้าถามอังอะอังไม่ค่อยแนะนำที่จะสวิชไปใช้ในกลุ่ม Retinol ที่เป็นฟอร์มสกินแคร์นะ เพราะอะไร เพราะว่าเรามาถึง Retinoid แล้วอะเราใช้ได้แล้วอะแล้วผิวเราก็ดีขึ้นแล้ว อังแนะนำว่าอาจจะใช้อันนี้ใช้ต่อ แต่อาจจะหาส่วนผสมอื่นๆ เสริมเพิ่มเข้าไปอย่างเช่น AHA BHA วิตามิน C หรือว่าสาร active อื่นๆ ที่มันตรงกับปัญหาผิวที่เรามีณตอนนี้ ก็ต้องมาดูก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการได้จากการทาสกินแคร์มันคือเรื่องอะไร แล้วเราก็เลือก ingredient ให้มันตรงกับสิ่งที่เรากังวลณตอนนั้นค่ะ